ความจริงมันมันไม่ต้องอาศัยรูปและนาม ความจริงมันแสดงตลอดคือทุกสรรพสิ่งทั้งรูปและนามมันไม่เคยมีตัวตนอยู่จริง ความจริงคือไอ้เสียงที่พูดอยู่นี้มันจับต้องไม่ได้ปั้นเป็นก้อนก็ไม่ได้ ความจริงคือที่รู้อยู่นี้มันปั้นเป็นก้อนก็ไม่ได้เพราะมันไม่มีใครรู้มันรู้ของมันเองแล้วมันก็คิดของมันเองแล้วมันก็กระทบของมันเองคือมันเป็นแต่เพียงอะไรบางอย่างที่ ไม่มีตัว แต่มันทำหน้าที่ของมันได้ด้วยธรรมชาติของมัน เข้าใจไหมเหมือนลมที่ไม่มีตัวแต่ลมก็ยังทำหน้าที่ของมันได้อะ เข้าใจไหม เหมือนกับความมืดความสว่างมันไม่มีตัวนะแต่มันก็ทำหน้าที่ของมันได้ เข้าใจไหม เหมือนกับความว่างเปล่าใสๆที่อยู่ต่อหน้าเราเนี่ย มันกลืนไปกับทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีตัวนะแต่มันก็ทำหน้าที่ของมันได้ ความว่างเปล่าใสๆมันยอมให้ทุกสรรพสิ่งอาศัยอยู่ในมัน แต่ความว่างเปล่าใสๆนี้มันก็ยังไม่ใช่สิ่งใดๆเหมือนเดิมอ่ะ พวกเราเข้าใจไหม เราไม่มีในรูปและนามและรูปและนามก็ไม่มีในเราด้วย ความจริงเนี่ยมันจริงอยู่ตลอดตำเบ้าตาอยู่ตลอดทำไมไม่เห็น ก็นี่แหละธรรมะ